งานซ่อมและ test Printer PLQ20 เลขงาน IM740753 ทำการ print test ผ่านระบบ Windows
พี่มนต์มีแต่ไส้หวานเหรอ
มีรวมมา
อุ้ยมีไส้ไข่ด้วย อุ้ยไข่กับไอเนี่ยอะไรนะพริกไทยอ่ะ
ใช้ได้ปกตินะครับ ไปจะเป็นการ test print ผ่านระบบโปรแกรมใน Windows คือโปรแกรม Microsoft Word นะครับ
มันเป็นเหมือน มันจะเป็นอะไรพวกซอสกับพริกไทยอ่ะ เอากันพี่โต๊ะเอากัน
กล้องไม่โฟกัสเลย
ดูล็อกแรกดูล็อกแรก
นี่ใครใส่กล่องให้น้องเลย
ทำไมไม่มีใครช่วยน้องเตรียมของเลยเหรอ การ ทำอะไรอยู่เปล่า
ฮัลโหล
ตอแหลพี่เห็นว่ากดมือถืออยู่ลุกมา
อะไรวะเนี่ย
มือถือกดด้านแหมมันนี่กล้องเลยนะครับมือถือแล้วแบบโนเดินมาดิ
แล้วอ่ะ
พี่มันอยู่นี้เลยพี่คุณพอบอกน้าทำอะไรอยู่อะฮัลโหล แล้วก็สุภาษา แย่เลย
ไปทำการ test print ผ่านตัวเครื่องนะครับ
เออพอเย่พูดพอเย่พูดอะไรนะมองหน้าแล้วก็แบบ ออก สองมาตรฐานที่หาย สองมาตรฐานที่หาย
นี่เขาทำแรงกว่า
อย่าแม่อย่าแดงไปทั้งแผงเลยหายเอ้ย ไม่ได้เลย
เป็นน้องไง
กูเป็นพี่
ก็เธอเป็นน้องไง
เป็นน้องอะมึงสมควรโดนกูไม่ควร
ไม่เกี่ยวอะไร
ก็มันเป็นเด็กเด็กแดงอะไร มันบอกว่าหนูว่าชอบแม่ลูกเด็กแดง
หัวเข็มไม่ขาด นะครับ เฟิร์มแวร์อัปปกตินะครับหัวเข็มไม่ขาด มาดูของในเครื่องนะครับว่ามีอะไรบ้าง ในเครื่องมีปิดเฟืองกับผ้าหมึก หัวเข็มแล้วก็ paper guide นะครับ เลขการซ่อมจะเป็น 0121/226 นะครับ ครับ ขอบคุณครับ